เสียใจมากนิ้งขอโทษหลังออกรายการดังเผยปมเรื่องลูกทำเอาเกิดดราม่าไม่พอใจ อดีตนางเอกดังเสียใจมากที่ทำให้หลายท่านไม่พอใจ นิ้งกุลสตรีขอโทษหลังไปออกรายการดังเผยปมเรื่องลูกทำเอาเกิดกระแสดราม่าไม่พอใจใน ติ๊กต็อก รายการ อดีตนางเอกดังนิ้งชยณัฐหรือนิ้งกุลสตรีโพสต์ภาพไปออกรายการคุยแซ่บshow เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาพร้อมกับข้อความหลังเกิดดราม่ามีคนไม่พอใจด้วยว่าก่อนอื่นนิ้งขอโทษทุกท่านมีประโยคนึงที่นิ้งพูดว่าอยากให้ลูกมาเลี้ยงยามแก่ทำให้หลายท่านไม่พอใจตรรกะความคิดของนิ้งแต่ความจริงความหมายของนิ้งคือนิ้งไม่ค่อยสบายบ่อยมากตั้งแต่แรกเผื่อวันใดวันหนึ่งนิ้งเสียเหลือเพียงแค่คนใดคนหนึ่งยามแก่จะเหงาแค่ไหนเมื่ออยู่คนเดียวนิ้งก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่แต่งงานและอยากมีชีวิตครอบครัวครบพร้อมแต่นิ้งไม่สบายบ่อยจริงๆนิ้งมองว่าแค่อยากมีลูกมาเลี้ยงดูอยู่ดูแลเป็นเพื่อนพาไปหาคุณหมอบ้างไม่เกี่ยวกับการหาเลี้ยงดูเราทั้งสองและอย่างน้อยๆก็ไม่ให้เหงาเมื่อวันหนึ่งต้องอยู่คนเดียวยามแก่ทุกวันนี้นิ้งก็เลี้ยงดูแลป๊าป๊ามาม้าคุณแม่สามีทำให้ท่านมีความสุขที่สุดก่อนท่านจะไปจากเราและที่สำคัญเป็นรายการสดครั้งแรกในชีวิตของนิ้งนิ้งผิดเองที่ไม่ได้อธิบายให้เข้าใจมากกว่านี้นิ้งขอโทษนะคะนิ้งเสียใจมากที่ทำให้หลายท่านไม่พอใจมาคอมเมนต์ใน ติ๊กต็อก ของรายการช่วงนึงขอโทษนะคะขอโทษนิ้งเสียใจมากจริงๆทั้งนี้ได้มีคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจอดีตนางเอกดังจำนวนมากด้วยอาทิเช่นกอดกอดค่ะไม่ต้องแคร์ความรู้สึกคนอื่นนะคะเขาไม่ได้เข้าใจเราใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขความสบายใจก็พอปลอดโรคปลอดภัยนะคะบั่นทอนจิตใจเกินไปค่ะไม่ต้องไปอ่านนะคะความคิดคนอื่นมันไม่ต่อสุขภาพด้วยค่ะพี่นิ้งเป็นต้นงั้นเดี๋ยวเราไปชมคลิปที่สาวนิ้งอ่ะได้พูดในช่วงหนึ่งที่ว่าอยากให้ลูกมาเลี้ยงดูแลไปชมกันเลยค่ะ
คือเกือบจะทุกคู่ที่แต่งงานก็จะอยากมีลูก ซึ่งคู่พี่นิ้งกับพี่ใหญ่เองก็คือพยายามมาค่อนข้างจะบ่อย และก็เยอะพอสมควรใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็คือรอบแรกเลย คือตอนแรกเนี่ยอยู่กันประมาณ สาม ปี
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็เออไม่มีน้องสักทีทำยังไงดีอยากมีลูก เพราะเนื่องจากว่าพอเรามีอายุลูกจะได้เลี้ยงเราคิดแบบนั้นนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าพอเกิดดราม่าขึ้นมานะคะ สาวนิ้งเนี่ยก็ได้ออกมาพูดออกมาโพสต์ขอโทษแล้วสำหรับคนที่ไม่พอใจในประเด็นที่สาวนิ้งเนี่ยได้พูดในรายการว่าอยากให้ลูกมาเลี้ยงดูแลนั่นเองค่ะ และยังมีแฟนคลับบางส่วนนะคะ ก็ได้เข้าไปให้กำลังใจกับสาวนิ้งเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าต่างคนต่างความคิด หลายคนก็หลายความคิดเช่นเดียวกันค่ะ เราไม่สามารถไปติเตียนเรื่องใดเรื่องหนึ่งในของคนในครอบครัวเขาได้ค่ะ มันเป็นเรื่องของครอบครัวของเขานะคะทุกคน ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์เนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวนิ้งด้วยค่ะ ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์นะคะ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ